คำเตือน คลิปที่จะได้รับชมต่อไปนี้เป็นคลิปแนะนำการดูพระเครื่องของผมเอง เหมาะสำหรับคนที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระโคราชเป็นหลัก หากมีเนื้อหาหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
I can fly.
โอเคครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องพระเครื่องเมืองโนนสูงนะครับ ในช่วงรีวิวพระเครื่องนะครับ อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็ได้เช่าเจริญพรมาเหรียญหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยนะครับ เหรียญนี้เป็นมอขีดตัดนวะนะครับ อ่ารู้ได้ไงครับว่าตัดนวะก็พอดีพี่เขาส่งรูปให้นะครับ ตอนที่ยังไม่ได้เลี่ยมทองนะครับ อ่าก็เป็นสภาพนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระสวยเดิมๆนะครับ นี่ครับผิวผิวเดิมๆนะครับ ผิวลุ้งๆเดิมๆนะ เอ่อเจริญพรเนี่ยครับ ก็จะมีราคาที่สูงๆเลยครับ ก็เป็นพวกบล็อกลอลิงใหญ่นะครับ เฉพาะเนื้อทองแดงนะครับ ไม่พูดถึงเนื้ออื่นนะครับ ก็เป็นลอลิงใหญ่ แล้วก็ผิวเนี่ยจะลุ้งๆนะครับ ถ้ายิ่งลุ้งเดิมเท่าไหร่นะครับ ก็ราคาจะยิ่งสูง สูงจากเหรียญที่มันเอ่อไม่ลุ้งเยอะนะครับ อ่าครับ ก็เป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับ ปีสามหกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับ ของหลวงพ่อคูณนะกล้องอาจจะไม่โฟกัสบ้างนะครับ ต้องขออภัยนะนะครับ ก็สภาพนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญสวยแล้วกันนะครับ เหรียญสวยนะครับ เหรียญสวยแต่อาจจะยังไม่แชมป์นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นใช้ได้ครับ ถือว่าเป็นเหรียญสวยประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับดูหลังครับ หลังก็ลุงๆประมาณนี้นะ โอเคครับช่วงนี้ก็ดูรายการรีวิวพระเครื่องไปก่อนนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ นะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบผมก็ฝากกดติดตามด้วยครับ จะได้มีกำลังกำลังใจนะครับทำคลิปต่อนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ